สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้เราจะพาท่านไปดูวิธีการฉาบผนัง ด้วยซีเมนต์สีสำเร็จรูปกลูกันครับ
การฉาบผนังด้วยซีเมนต์สีกลูนั้นเป็นการฉาบที่ใช้ทดแทนงานฉาบแบบละเอียดแล้วก็งานทาสีในขั้นตอนเดียวกันนะครับ รวมทั้งจะสามารถขัดมันแล้วก็ตกแต่งลวดลายในขั้นตอนนี้ด้วย กรรมวิธีและก็ขั้นตอนในการฉาบก็จะมีความแตกต่างจากการฉาบผนังทั่วไปอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเป็นปูนซีเมนต์ที่มีความเหนียวหนืดสูงนะครับการฉาบจะต้องทำเป็นชั้นๆ โดยเว้นระยะให้แต่ละชั้นนั้นแห้งดีซะก่อนนะครับ การเตรียมพื้นผิวก็มีเทคนิคที่สำคัญนะครับก็คือต้องเตรียมพื้นผิวให้มีความหยาบให้มากที่สุด แล้วก็มีการใช้น้ำยาประสานปูนเป็นตัวช่วยในการยึดเกาะนะครับ ซึ่งพื้นผิวในงานผนังนี้ก็จะมีความแตกต่างกัน พอที่จะแยกแยะเพื่อเตรียมการได้ดังนี้นะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือพื้นผิวที่ยังไม่มีการฉาบใดๆเลยเราเรียกว่าผนังเปียก ผนังชนิดนี้เราจะสามารถฉาบซีเมนต์สีกลูลงไปพร้อมกับการฉาบหยาบ วิธีนี้จะทำให้รวดเร็วนะครับประหยัดแล้วก็มีการยึดเกาะที่ดีมาก อย่างที่สองก็คือพื้นผิวที่มีการฉาบหยาบ หรือฉาบละเอียดไว้แล้วนะครับเราจะเรียกว่าผนังแห้ง ซึ่งผนังชนิดนี้จะต้องมีการ ทาน้ำยาประสานปูน นะครับกาวเหนียวของกลูไปก่อน สัก3รอบนะครับแล้วก็ฉาบซีเมนต์สีตามลงไปได้ อย่างที่3ก็คือพื้นผิวที่ต้องการการแก้ไขซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงนะครับเช่นผิวที่ทาสีไปแล้วผิวขัดมันผิวที่มีการปูกระเบื้อง นะครับหรือว่าผิวที่ผุกร่อน ซึ่งผิวทั้งหมดนี้เราต้องทำให้ผิวมีความหยาบให้มากที่สุดนะครับเช่นแกะออกทำความสะอาดพื้นผิวเดิมก่อนนะครับแล้วก็เพื่อให้ซีเมนต์เนี่ยจะได้เกาะติดกับผนังเดิมได้ พื้นที่บางแห่งอาจจะต้องมีการฉาบหยาบเพื่อปรับระดับอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับก่อนฉาบสี พื้นผิวที่แก้ไขใหม่นี้เราจำเป็นต้องใช้น้ำยาประสานปูนกาวเหนียวพิเศษของกลู ทานำไปก่อนนะครับอย่างน้อย3รอบก่อนจะทำการ ฉาบซีเมนต์สีลงไปอีกครั้งนะครับ เมื่อเตรียมผนังให้พร้อมแล้วนะครับก็ให้เตรียมปูนซีเมนต์สีไว้ก่อนโดยการนำสีมาใส่ถังแล้วก็ปั่นด้วยเครื่องปั่นในอัตราส่วนน้ำ1ส่วนนะครับผงซีเมนต์สี2ส่วน โดย ปั่นให้นานสัก5หรือ10นาทีนะครับเพื่อให้สารเคมีเริ่มทำปฏิกิริยากันแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ หลังจากนั้นก็จัดเตรียมพื้นผิว โดยการรดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับแล้วก็ทาน้ำยาประสานปูนกาวเหนียวพิเศษของกลู โดยใช้ลูกกลิ้งกลิ้งไป3รอบนะครับโดยให้แต่ละรอบนั้นแห้งก่อนนะครับจึงจะทาทับในรอบต่อๆไปได้ หลังจากนั้นก็ทำการฉาบซีเมนต์สีลงไปนะครับในขณะที่กาวยังเหนียวแล้วก็มีความหนืดอยู่ การฉาบก็ให้ฉาบ แบบยาวๆนะครับแล้วก็รีดบางๆ1ชั้นนะครับแล้วก็ทำ ขั้นตอนคล้ายๆกันนะครับทั้งหมด ก็แต่ละชั้นก็ต้องทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะครับจึงจะฉาบในรอบต่อๆไปได้ จากนั้นก็รอให้แห้งหมาดๆนะครับจึงทำการขัดมันโดยใช้เกียงขัดมันนะครับทำการขัดให้เรียบเนียน ในขั้นตอนนี้เนี่ยหากไม่ต้องการให้มีรอยเม็ดสีเกิดขึ้นนะครับก็ใช้เกียงใบโพนะครับขัดวนๆหรือไม่ก็ใช้มือวนๆให้หาย หลังจากฉาบขัดมันไปแล้วนะครับก็ให้รักษาความชื้นไว้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อยก็3วันนะครับ โดยวิธีการต่างๆก็อย่างเช่นรดน้ำทุกวันนะครับคลุมด้วยวัสดุคลุมผิวการฉีดพ่นน้ำยาบ่มคอนกรีตนะครับเพื่อให้ปูนซีเมนต์นั้นแข็งตัวอย่างเต็มที่ หลังจากบ่มผิวไว้แล้วนะครับก็ให้ทำการเคลือบน้ำยาเคลือบผิวของกลูนะครับก็คือน้ำยากลูแกลส309นะครับจำนวน3รอบ การทาก็ให้แต่ละรอบนั้นแห้งสนิทก่อนนะครับจึงทาในรอบต่อๆไปได้นะครับ ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ควรระวังในการใช้งานนะครับก็คือ การเกิดเป็นฟองอากาศขึ้นเป็นตุ่มๆนะครับปัญหานี้เนี่ยเกิดขึ้น เพราะว่าการฉาบแต่ละชั้นนั้นไม่รอให้ผิวแห้งซะก่อนนะครับ ทำการฉาบต่อไปเลยเนี่ยจะทำให้มีการดึงผิวชั้นที่1ให้หย่อนตามออกมาเป็นตุ่มด้วยนะครับวิธีการแก้ ก็คือให้ผิวแห้งก่อนนะครับก่อนจะฉาบในรอบต่อๆไป